เอามาสากขะเบือ
มามาพี่น้อง มื้อนี้มานานางจอกเด้ นางเพิ่นพู
บาทเดียว อุ้ยกระเทียมใส่หลายแกโอ้อี
พากันมาจับจูดมันพอดีมาเห็นเพิ่นอยู่ในเถียงก็เลยชวนเพิ่นไปหาหน่อไม้แกง ข่อยน่ะเมื่ออาบน้ำแล้วข่อยน่ะแบตเตอรี่ข่อยเมิดเมื่อสาดได้น้อยหนึ่ง มาถ่ายบรรยากาศแกงหน่อไม้อยู่ทงไห่ทงนาให้ชุมเจ้าเบิ่ง กำลังแกงสิสุกแล้วป้าโหเสียงตำคก เออ ยังจะได้หลายคนอยู่ <laughs> นี่จุเจ้าอยู่ไห่อยู่หน้าเพิ่นอยู่ดงอยู่ป่าป้าอากาศงามเลยผู้
กูสิเอาจะคลิป
เมฆก็ตั้งขมุกขมุกอยู่ผู้
โอ้ยเอาไปตามบดีแล้วก็เตะ
ป่าเห็ดปวกเลยทางเทิงผู้
หาตัวใหม่ เอาไปหลักคู่ เฮ้ย พอไปตั้งสเตย์แล้วกันนี้เตะถิ่มบ่ได้เอา ไปไหม
ป้าพี่น้อง ตำมะฮุงใส่กระปู
โอ้ ก็ได้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
งาน
ขกน้อยพี่น้องเอ้ยแต่มัน แกงหน่อไม้ตักไปเลย
ชิมดูนี่
แซ่บแซ่บ ชิมกันเด้อชิมกันเด้อ
เพิ่นก็อยากให้ใส่เบิดบางนาวเขาบีเพิ่นก่อนยามมันสมโพธิ
พอแล้ว
แล้วบ่
พอดีละใส่อีกหน่อยหนึ่งมะนาวมันอยากหวาน
การบวงเดียวนึงได้
แซ่บเลย
ประเดกเราบ่จัก
แซ่บเลยจ้ะวะ
ดำไห่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ดำไห่ดำนาจังเลย
ไปไปไป
มาดำตัวนี้
ไปกินไฟ
ดำนา
กูบะ
เด้อเออ
ได้อยู่แต่ใจกูทนจนฮอด11 12 โมงกูไหวแล้วกู ได้อยู่เสี่ยวเลย ตะกี้ก็เคยดำไห้ดำนาแล้ว
ให้ดำนาหอด12 โมงโอ้11 โมงคืนเต้
พอแล้ว
บ่ได้เห็นหน้ามานี่จักปีเลยเห็นว่ากันได้เนาะ
เรายังบ่เคยเห็นเลย
แซ่บพี่น้องไปไปไปกินไปกิน ว้าพี่น้องมามา กินข้าวยื่นใส่โรเดอร์ตะคอยจัง ใช้ถ้วยนะว่ามดแล้ว ว้าอย่าเห็นไกลๆเดี๋ยวมอนเสียไหมนางมอลง
เอาเข้ามามาสวดแกงกู
เอาลูก เอาลง ไปเลยกับมึง มาพี่น้องมามากินนำกันแซ่บๆอยู่กลางไห่กลางนาไป
ผมอยู่เอง
แม่ของเห็ด
ผมก็บอกกิน
เชื่อเชื่อ
ผมก็บอกกินจ้ะมาบ้านลูก
เชื่อ
นะป้า ป้าแซ่บสวย
เห็ดขมวัวเดี๋ยวก็ได้ครับ
ผมก็บอกกินคนจบ กูจักมันขมบอกกินโลด
อ่ะมันบอกซื้อจ้ะ
ข้าวไม่เท่าคือซื้อ
ซื้ออะไร เอาอ่ะกินก่อนก่อนนะ ก็นั่นแหละ
แบบ
นี่เดี๋ยวมัน
โอ้ยมันดิบ
พี่น้อง นั่งปิดปากใส่กล้อง ยืดเถอะ
เชเชเชไปนอนอยู่ไหม
บ่จับหรือว่า
เจ๊
บัว ได้
ยังไว้มันทำไม
อย่ามัน อย่ามันลูก แม่มัน
สั่งทุกกูนี่ยังกินผักไปกับก่อยสึกเลย
อืม
เต็มหนาเขาเต็มเลยเนาะกล่องนี้เนาะ
อืม
อืม
เฮ้ย
เอาปลาเข่าลูก
มีอีโต้เขาอยู่ไหนจ้ะ
อันหนึ่งนะ
มีโซ่นั่นนี่แล้ว
มีอีโต้เขาเรียกไปไหน
มีโต๊ะคอย
แล้วมันมีดาบของเขา
แพ้ของโตมีละ
เออพวก จะเล่นเขาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
บนะตัวเอาลงมาบ่แม่น
อืมใช่
ฮะมีอะไร
โบ กูให้เควินถือลงมาจะอยู่ใส่
อืม หาแบบ
มันเหี่ยอะไรเควินเก็บมาในลูกอ่ะ
อยู่ใช่จ้ะ
มีอีโต้เขาหันได้
ดี
อืมเอาไว้นะ
บ่
วัน
มีอีโต้
ถ้ามีผักไงแซว
บ่แม่น
มากระทินได้เนาะ
มันรุด ไม่อันนั้นมันรุดแม่เนี่ยน้ำอีกดู
อ่า
มันละ
แม่ของเขาแม่น้ำ
พอละลูก พอละเพชรกับพอ เดี๋ยวเพชรกับบอกกินเด้อ
ก็หิว
หิวก็ใส่ข้าวเลยลูก กูไปตั้งทางขางหัวเข่าจะพอลูกเออ
ไม่มีน้ำ
เดี๋ยวลูกยก เห็ดขมเลย
เจ้าบ่ไว้รักเอาเท่าบิ๊ก กระติกน้ำมา
อ่ะเลยเป็นอย่างนี้
มาก็ไปกินกับปู
เชื่อมันบ่อยาก มันกินอยู่กูมือ
เนาะ
หมากะ
แม่อยากกินกับปูกรอบ ตัวปลามินทอด
ยัง
ยัง
มือยัง
อยู่เฮือนเฮือนเม็ดเฮือนเม็ดเฮือนอะไรเฮือนปลามินค่ะ
มือแรงลูก
ไอ้ตอนนี้
มือแรง แรงปลาทอดให้
ทอดใส่แป้ง
ก็ไปใกล้มาขึ้นเลยบ่เนี่ย
บ่อตัวนี้
ลูกเอามา
คอยนั่งตัวนี้ กูคอยตู้เย็นบ่
นะ
ผักลูกแซ่บ
แม่เฒ่าคือเห็นนะ
ไปกินข้าวไปเลยมัน ปูนี่เนาะมัน
ตำหมกโต๊ะเลยเนาะจะแขวออก
ต้องใส่กับปูนี่
แต่พักของยังพอ
กระปูเออหมักต้องเป็นเลยบ่
เอ๊ะยังกับปู
ฮะไผหับประมูลเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แม่คมมัน
ไม่ไปนะ
ไปแล้ว
เป็นคมบ่ได้ไหม แม่
ไปประมูลมา
แม่คมไหม
ทางนั้น
เออแม่งว่าเออแม่งซื้อ
อืม
เอาลูก
หมดแล้ววะ ข่อยก็เลยอยาก
อืม อืม นี่แล้วคันเผา
อืม
เขาเผา
ว่าเขาก็รักกินคือกันเนาะ
อืมแล้วสิเผาสิมีคนไปเผาให้ว่ะ
อืม
อืมบ่ได้เป็นนาง น้องเงิน
เป็นบ่หลาย
มันจะมี
อืม
บ่รู้
แต่มันเป็นบ่ได้เงิน
ปกติมันได้ขายแล้วซ้ำนี่นะ
ปีนี้ สิขายแล้วปีนี้
เป็นละ
โทรศัพท์บักจ่อยผลิต
นางอันนั้นก็
เตาก็เป็นรอยครับ
ไปลอยแหละ
ย่อยเลย
ย่างไปเลยแหละบ่
ว่าพื้นเจ้าแล้วว่าสิชวนมัน ล่า มันต้องจะหน่อย
ไก่ตัวนี้ขาคือหัก
ตามันกุดลูก
อืม
เกิดมาแม่มันเหยียบขาขาหักเลย
หมกตองหัน ปีกายนี่หัน
แล้วไง
กายมาเฮือนแต่มันได้ซื้อมากินนะเฮาบ่ได้กินแต่บ่ได้กินด้วยมันได้
กินแล้วนะ
ซื้อมาเจาะกินในมันนี่
อืม
อีพ่อว่าสู้เฮ็ดอีหยังนี่กองเปลือกกองจุนพูนอยู่เจาะกินแต่ในมันสีมันหลายได้ในมัน
อืมมา
ซื้อมาผ่ากินอะไรร้อนนี่ ก็คือขายเป็นถุงเป็นถุงซื้อสองสามถุงมาเจาะกินในมันว่ะ
ลูกพากันนางกินนี่ฮะ
ฮะ ลูกหมอ
กูว่าอยู่
ลูกกุ๊กมันเหรอ
ง่ายเนาะ
ลูกกุ๊กมันบักแม็ก บักแม็ก เฮ้ยผู้
อีไหมลูก
กระปูเลย
ลูกกุ๊กมันบักแม็กจะปีเหลือ16วันนี้17
เออบักผู้ชายหั่นบ่
กระปูกระปู
อืมแล้วผู้ที่สองมันเหรอเนี่ย
เออ
ปูกระปูกระปู
เอายัง เอามาหุงก็
บ่นะมันจะกินกระปูยาได้ตีได้
กูว่ามันกิน
บ่
ดิบ ดิบลูกฉันอยากกินแมลงขึ้นไปเด้อ แม่จะทอดเด้อ
อืม
เอาไปทอดแซ่บๆแมลงเหรอ เอากินไปแล้ว
คือจะไปโรงเรียนบ่
แซ่บอยากเข้มนะ แต่เมื่อแซ่บๆอยากเข้ม
บ่น้ำเพชร ฮะ
ไอ้มิน
ไปนะโรงเรียนนะ คือออกอ่ะ
แกะเรียบร้อยแล้ว
ไป
ตู้เย็นไม่เหี่ยมฮอด
ไม่นำ
6 โมงสรุปมืดไปแล้วแหละ
เค
อืม
เคเค
การแมงแคงค่ะ
ไปเอาน้ำโลดน้ำอยู่ในบ่อโลดเช้าซอยเดี๋ยวโลดดิ
อันนั้น
บอกเดี๋ยวตก
หมัดยาวกระเด็กกระโด นี่มาเอามาตะกอขี่กันใหญ่เฉย
อืม
อีต้นมันน่ะผู้ถิ่มกับไปใต้ต้นโอ้ยเอามาลูกถิ่มกันทิม
อืม
วิ่ง
งั้น
แม่ตัวนี้เอามาจากตรงนี้
มาเขาไปได้ลูกอยู่ในหัน จักมาไผ่ มีแต่ตัวงามๆก็ญาติกันอุกกระทุก
แม่
อืมเออฮะ
เอาลืมไป
ลงไป
มีแต่อันนะ
ลงไป
มีหยังก็ไปอยู่ในหันกองขี้เหงื่อเบิด หัวตายก็อยู่ในกองขี้เหงื่อ ตัวบ้าไงๆเนี่ยมึงไปจนมันเน่า ไปไปสิ
แม่อาเฮ็ดนี่เฮ็ดคุม
เจ้าบ่ได้หา
พอละ
พอละ
ฮนะกระโตนะนะ
ผมแม่มันก็บ่มัดให้เนาะ
คือบ่ปล่อยมันไหม
เนาะมันกินไก่
อืม
โตไปเมืองเวียงนั้นน่ะ
แลกก็บ่แลก
หลายตัวเลย
ลายโตอยู่
คือกันเลยแม่ก็
หลายตัวก็เลย
เขาต้มจืดแล้ว
บ่คม ต้องตามนับ
หอดผักได้มากก็พอแห้ง
โอ้ยจักมายังเด้อแม่แม่อยู่ใกล้ๆกับแม่
บ่ได้จักจะได้ ชอบแหละ
เบิ่งดูค่ะอ้ายค่ะเบิ่งในห้องแม่
โอ้ยจะได้พักเลย พักเลย
มีแต่เจ้าเลยแม่แม่
มาดิ
ฝนตกไปนี่ก็บ่มี
เอายังอีก
เนาะ
เอายังอีกเจ้าหน่อยกินเจ็บท้องนี่ถ้าเบิ่งเด้อนี่บ่เสือข่อย เขาบ่กิน
ธรรมดาเห็ดดินเห็ดดอนทาง ผายางเกลือน
ไปนั่งเล่นอยู่อู่พุ
ไม่ใช่ป่ายางนี่อยู่นี่
ไป
มีป่ายางแถวนี้
ดินเปื้อนโลก
ธรรมดา
เขาตัดหมดแล้ว
บ่ทันกันแล้วนะเนาะ
อู้แถวหน้าแถวบนหลังเฮือนเจ้าหามีแท้
อืม
คือเขาไปหาก็บ่เห็นได้ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
ไปนะ
บ่ทันกับบักลาไปเท่าแตน
อีนางน้อยว่าบ่ได้เพิ่นได้หลายกว่าเขา
บ่ทันบักลาไปเท่าแตน
อืม
เขาก้านเลยเด้
บักเงินบัก
บักเงินบักเงินเขาไปก้านเลย
อันนั่นแหละเอ้ยจอยเอ้ยจอยว่าเบิ่งเขาหาไปขาย
มาแลก
ว่าแล้วเขาไปกาดเอา
น้องบอกเขาอยู่
เอามันบ่ได้ไปการบ่บักลา
กลางคืนเขาไปนอน
แต่ลมหมุนมึงไปลมมันแรงกันนึงแต่
ไปก็จริง
ลมมืดไปรถหว่า
อืม
มามัน
แพงฮะ
7 โมง 6 โมง 7 โมง
เออ7 โมงยกพ่อ
โอ้ย 6 โมงก็ทั้งพัน
ยังมือยังบ่ได้มืดได้ นานค่ำมันนี่ยังวะ
ยังนอนอยู่ยังนอน
7 โมงเนาะยัง2 5เป็น15อยู่งงเลยว่ะ6 โมงครึ่งนี่ฮะบ่มืด
มันงานฮอดแล้วมันนานเมื่อแล้วก็แจ้งไว้
อืม
ไปงานดำนาเด้อ
บัดยามหนาวเลย
เออยามดำนา
นั่นคำไว้นั่นแจ้งยามหนาวค่ะ
ได้โคมเพิ่นยังบ่ทันสาก
ว่าสิเบิดเลยว่ะ
ลงมาเอานะลงมา
โคมก็บ่หูบ่ฮือเพียง
คมเพิ่นบ่ฮู้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยหาน้ำหายกู
ก็เลยได้จ้ะ ยามหนาวแล้วนอนได้กับแจ้ง หนาวจริงๆด้วย
อีแห่กาห้องก็เฮ็ดเบิดสิเงึกอยู่
เอากระเสียงควมเรามาขึ้นนี่
บ่มีไผ
เอาเอิญใส่เฮานะไปจ้ะ
บ่แน่นะ
ไปค่ะ
ผัวมันมาอยู่เป็นแห้งเอาปลากันไปแห้ง มันเป็นผัวผมบ้าบ่ชื่อเขายังไม่กินหมูจนเขาแก่อยู่แบบนั้นแหละบ่พอใจแหละก็หนีไปหนีมัน
อยู่เลยพี่น้องอ่ะ แม่เนาะ หลาย
อีได้นะจักมาเดี๋ยวใส่
จากแมงว่าซ้ำหู้กับแม่เควิน
เฮาหล่นลำคาญ
ไผ
โอ้ยเนาเนาหามันนี่
จังซี่แหละโจ้ตุกเดียวต้องตั้งงานตุกครึ่ง
อุตส่าห์บักแดนซื้อให้100,000
ทุกครึ่งที่เฮาบ่ได้กินเลยได้น้อยเงิน
บ่อยตื้อไปทิมไปให้
ได้อะโจ
ไป
เอามา
คนมา
กินจอกเดียวแฮบ
เหลือตุกครึ่ง
คนมาแต่สิได้
เอามาตั้งอยู่โต๊ะโต๊ะใหญ่โต๊ะเหลือตุกครึ่งเรากินจนหมดเลย
อืม
มายินไทยยินใส่
อืม
ตามจอนี่ก็เฮายืนเฮาบ่ตามน้ำเด็กก็ยืนอยู่หันจนตามมาแล้วรำคาญบางทีเราเห็นบางทีบ่เห็น ตาม
คนมา
จะละมาได้ใด
เออ
อ่ะมาแล้วไผก็ได้มาสุดเจ้า
บ่ได้
เห็นท่อมเด้ คอยมันมีเนาะในหันหน้าบักแดนบริการให้ต่างหากเด้ไปนั่งอยู่แจฮะ
เออ
บ่ได้กินเลยตุกครึ่งอะนะฮะ
เอาอยากท่อมมาเสียว่าเอาเงินให้100,000
ตุกหนึ่งกับครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
ไปตื้อไปซื้อมันก็ทิมไว้ให้อยู่นั่นแหล้ว ให้จุเพิ่นนี่ได้กินวะเขาก็บ่กินนะอยากเมาอยากเต้นของเขาว่ะกินเบียร์อีหลี
เห็นอยู่ เห็นอยู่เจ้าถ่ายว่าเอ้า
ตัว
เงินไปใช้อันนี้
ก่อยนี่เป็นคนไทย
แล้ว ก็ลักสิถามอีมิน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย